ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดาบอลให้โดน คืนนี้มี สี่ คู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกพาเลซเปิดรังเซลเฮิร์สพาร์ครับศึกดาร์บี้แมตช์ เอ็ม ยี่สิบสาม ปะทะไบรตัน วันอาทิตย์นี้เจ้าถิ่นฟอร์มดีต่อเนื่อง ขณะที่นกนางวนเพิ่งปลดล็อกชัยในพรีเมียร์ลีกก่อนบุกเยือนคริสตัลพาเลซ โอลิเวอร์ กราสเนอร์รอประเมินความฟิตของอิสมาอิลาซาตัวรุกทีมชาติเซเนกัลที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกหลังนาทีที่ หกสิบห้า ในเกมยูโรปาลีกชนะอาเซตอัลมา เมื่อวันพฤหัสบดี เนื่องจากพยายามจัดการอาการบาดเจ็บเอ็นต้นขา ด้านชาดี้ริยาดยังไม่สามารถกลับมาลงสนามได้หลังประสบปัญหาในการฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บเข่า ส่วนเอ็ดดี้ เอ็น เค ที อดีตดาวรุ่งอาร์เซนอลยังไม่พร้อมเพราะเอ็นต้นขาได้รับบาดเจ็บปลายเดือนตุลาคม ขณะที่เช็คดูกูเร่ยังอยู่ระหว่างฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บเข่าที่ซับซ้อนและยังไม่ได้ลงสนามในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทั้งฝั่งไบรตัน ฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์ ยืนยันว่าทีมจะได้โจเอล เฟลด์แมน แบ็คขวาชาวดัชฟิตกลับมาลงสนาม หลังจากบาดเจ็บน่องในสุดสัปดาห์นี้ ขณะเดียวกันยังต้องลุ้นให้คาโอรุ มิโตมะ ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นกลับมาลงเล่นได้ในวันอาทิตย์ หลังปัญหาอาการบาดเจ็บที่เท้า อย่างไรก็ตามเจมส์มิลเนอร์และไบรอันกรูดายังไม่สามารถลงสนามได้จึงต้องจัดการกับนักเตะที่ขาดหายไปในดาร์บี้แมตช์โซนใต้ ความน่าจะเป็นของเกมหลังจากมีผลงานสะดุดเล็กน้อยพาเลสกลับมาฟอร์มดีอีกครั้งและต้องการต่อยอดสถิติชนะสามนัดรวดเหนือไบรตันซึ่งมักจะปล่อยทีเด็ดได้ในเกมใหญ่ๆ อย่างเช่นวันที่แซงเฮิร์สถึงถิ่นเชลซีมาแล้ว ผลการแข่งขันที่คาดคริสตัลพาเลสเสมอไบรตัน คู่ต่อมาเรอัลมาดริดเตรียมบุกราโยบาเยกาโนหลังพ่ายลิเวอร์พูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมชุดขาวนำจากฝูงลาลิก้ามีแต้มเหนือบาร์เซโลนาห้าคะแนนขณะที่ราโยอยู่กลางตาราง ราโยบาเยกาโน อินิโกเปเรสยังคงไม่มีหลุยส์เฟลิเป้และอับดุลมูมินเซนเตอร์แบ็กทั้งสองที่บาดเจ็บขณะที่ดิเอโกเมนเดสกองกลางตัวรับยังต้องลุ้นความฟิตการจัดทัพจะมีการปรับตัวผู้เล่นจากเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีโดยคาดว่าคอเก้เดอฟรูโตส อเลเมา เปโดรดิอาส และอันเดราติอู มีโอกาสได้ลงตัวจริงโดยอาบาโรกาเซียเจ้าของผลงานร้อนแรงยิง ห้า ประตูและทำสามแอสซิสต์ในทุกรายการจะยังคงมีบทบาทสำคัญในแดนหน้าของทีม ทางฝั่งเรอัลมาดริด ชาบี้อลอนโซจะไม่มีโอเรเลียน ชูอาเมนีมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสบาดเจ็บเอ็นต้นขาพักจนปลายเดือนตลอดจนแดนนี่กาบาคาวและอันโตนิโอ รูดิเกอร์อีกสองกองหลังยังไม่พร้อมลงสนามขณะที่ดาวิดอาลาบาและฟรังโก มัสตันโตโนมีโอกาสน้อยที่จะลงเล่นได้อย่างไรก็ดีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกลับมาลงสนามจากม้าสำรองในเกมเจอลิเวอร์พูลต้นสังกัดเก่าและมีโอกาสได้ลงตัวจริงทำให้เฟเดริโก วาเวเดสามารถขยับขึ้นไปเล่นแดนกลางส่วนโรดิโกมีสิทธิ์ได้ลงตัวจริงในแดนหน้าร่วมกับวินิซิอุสจูเนียร์และดาวซันโวคิเลียนเอ็มบัปเป้ ความน่าจะเป็นของเกม มีโอกาสเป็นแมตช์ที่ยากมากสำหรับเรอัลมาดริดและคงไม่แปลกหากจ่าฝูงจะเสียแต้ม แต่อย่างไรก็ดีเชื่อว่าขุนพลโลสบลังโกสจะตั้งใจกลับมาสู้หลังพ่ายลิเวอร์พูลและคาดว่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในเกมที่สูสี ผลการแข่งขันที่คาดเรอัลมาดริดแพ้ราโยบาเยกาโน คู่ต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาลงสนามนัดที่ พัน รับมือลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีก ทีมเรือใบมีแต้มและอันดับเหนือคู่แข่ง ขณะที่หงส์แดงกลับมาฟอร์มร้อนแรงทันเวลา แมนซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะไม่มีรอดรี ยอดกองกลางบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่ฟิตสมบูรณ์และอาจถูกพักจนหลังช่วงพักเบรกทีมชาติ ขณะที่มาเตโอ โควาซิช มิดฟิลด์อีกรายได้รับการยืนยันว่าจะพลาดลงสนามเนื่องจากปัญหาเท้าทำให้กุนซือชาวสเปนิชมีแนวโน้มใช้ทีมเดิมกับที่จังที่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกถล่มดอร์ทมุนด์โดยเออร์ลิงฮาแลนด์ใกล้ทำลายสถิติยิง หนึ่งร้อย ประตูเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีก หากทำแฮตทริกในนัดที่ หนึ่งร้อยแปด ของเขา ซึ่งจะทำลายสถิติของอลันเชเรอร์ หนึ่งร้อย ประตูใน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นัด ทางฝั่งลิเวอร์พูลอาร์เนส สล็อตยืนยันว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าค่าตัวสถิติของอังกฤษจะไม่เป็นตัวจริง แม้คืนความฟิตกลับสู่ทีมแล้วก็ตาม นอกจากนี้ทีมยังขาดเจเรมี่ฟริมปอง อลิซองเบเกอร์ และจูวานี่ เลโอนี ด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์หากยิงหรือแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกได้อีกหนึ่งครั้ง จะทำลายสถิติผู้เล่นที่มีส่วนร่วมสูงสุดต่อหนึ่งสโมสรในพรีเมียร์ลีก สองร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง แซงหน้าผลงานของเวนรูนี่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันที ขณะที่ฟลอเรียนเวิร์ตซ์ฟอร์มดีในบทบาทตัวรุกข้างซ้ายในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกชนะเรอัลมาดริดนัดนี้มีลุ้นลุยต่อ ความน่าจะเป็นของเกม หงส์แดงชนะคลีนชีตสองนัดติด แต่เป็นในบ้านล้วนๆ ออกไปเยือนยังมีเครื่องหมายความถาม ยิ่งไม่ต้องเจอทั้งฮาแลนด์และโฟเดนที่กำลังเข้าฝัก ขณะเดียวกันทีมเรือใบยังมีเวลาพักมากกว่า หนึ่ง วันหลังศึกยุโรป เชื่อว่ามีโอกาสที่เป๊ปจะฉลองคุ้มทีมครบหลัก หนึ่งพัน นัดด้วยชัยชนะ ผลการแข่งขันที่คาดแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะลิเวอร์พูล มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ บาร์เซโลนาของฮันซี่ฟลิก บุกเยือนเซลตาบีโก้ลุ้นชนะติดกันในลาลิก้าซีซั่น สองพันยี่สิบห้ายี่สิบหก ทีมบุญธรรม รั้งอันดับ สอง ตามหลังเรอัลมาดริด ห้า คะแนน เซลตาบีโก้ คลาวดิโอ กิราเดส ยังคงไม่มีวิลเลียต สวิตเบิร์ก และคาวีไรดาจากปัญหาอาการบาดเจ็บ ขณะที่ฮูโก อาบาเรส และอิวนุตราดูก็พลาดลงสนามเช่นกัน จากปัญหาเด้งของราดูส่งผลให้อีบานวิริยาจะได้เฝ้าเสาต่อ ด้านพาโบลดูรันเพิ่งยิงเบิ้ลในเกมยูโรปาลีกบุกชนะดินาโมซาเกรบ แต่คาดว่าจะถูกปรับไปนั่งสำรองเพื่อให้บอค่าอีเกรเซียสนำแนวรุกเคียงข้างเฟอรันจุตา เด็กเก่าบาซ่าและแบรอันซาราโกซาตัวยืนจากไบเยิร์นมิวนิก ทั้งฝั่งบาร์เซโลนาฮันซี่ฟลิกยังขาดนักเตะบาดเจ็บหลายรายทั้งกาบี้ มาร์ค อันเดรสตาสเดเกน ราฟินยาและเปดรี ขณะที่โจอัน กาเซีย และอันเดรอัส คริสเตนเซนฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเข่าและน่องได้ดี มีโอกาสติดทีมชุดนี้ แต่เอริก กาเซียได้รับบาดเจ็บจมูกแตกจากเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเสมอคลับบรูชทำให้เปาคูบาซีจะกลับมาลงเป็นตัวจริงในแนวรับ นอกจากนี้โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้และดานี่โอนโมต่างฟื้นสู่อาการบาดเจ็บเรียบร้อยและกำลังลุ้นตัวจริง แต่คาดว่าจะเริ่มเกมจากม้านสำรองไปก่อน ความน่าจะเป็นของเกมบาร์ซ่าไม่ควรเสียแต้มเพิ่มเติมในลาลิก้าได้อีกในช่วงเวลานี้ของฤดูกาล แต่เกมนี้จะเป็นบททดสอบที่ยากมากกับเซลตาที่กำลังฟอร์มร้อนชนะห้านัดรวดทุกรายการ แต่สุดท้ายแล้วยังเชื่อว่าแชมป์เก่ามีลุ้นบุกเฮได้ โดยมีลามินยามันสร้างความแตกต่างให้ทีมได้อีกครั้ง ผลการแข่งขันที่คาดเซลตาบีโก้แพ้บาร์เซโลนา และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่เดาบอลให้โดนนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลา เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ